โอ้ใหญ่มากอะทุกคน เท่าฝ่ามือตูนเลยอะ ดูความใหญ่เขา
多分な。どう？
หวานฉ่ำมากอะ
ผลผลิตลูกพลัมที่เราเก็บได้วันนี้นะคะทุกคน
ที่ทุกคนถามว่าตูนหายไปไหน หายไปนานจังเลยแต่ตูนมาอัปเดตนะคะ ช่วงนี้ตูนทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนอยู่ที่บ้านสวนนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บลูกพลัมกันนะคะ ทุกคนก็คือที่สวนเราเองนั่นแหละ ก็จบฤดูบิวะแล้วก็จะมาต่อด้วยฤดูซึโมโมะก็คือลูกพลัมนั่นเอง แต่ว่าปีนี้น่าจะไม่ได้ดกเท่าปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าตูนลง ลูกพลัมกับลูกพรุนต้นใหม่ๆไปก็อีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้าก็จะมีเยอะกว่านี้นะคะทุกคน ก็ปีนี้ก็จะไปเก็บต้นเก่าที่อายุ 30 ปีกันนะคะ ก็อาจจะ แก่ตามอายุอะทุกคนไม่ได้ให้ผลผลิตมากนัก เพราะเราเพิ่งจะมาบำรุงดูแลปีที่แล้วกันนะคะ โอเคไปกันค่ะ
นี่สวนส้มเรานะคะ เราลงส้มไปประมาณหลายพันอยู่นะทุกคน แล้วก็มีเชอรี่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปสวนพลับพลัมพุนนะคะ อยู่กันคนละที่ วันนี้อากาศร้อนแบบร้อนมากทุกคน นี่สวนส้มของคนอื่นเขานะคะ ให้ดูสวนของคนญี่ปุ่นเขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อยมากหญ้าไม่ขึ้นเลยจ้า คุณลุงคุณป้าจะขยันถอนหญ้ามากนะคะ แต่พวกตุนไม่ได้มีเวลา พวกตุนก็เลยต้องคลุมพลาสติกเอา ชีวิตหลังเกษียณของคนสูงอายุญี่ปุ่นจะ โอ้ แตงโม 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 ถึงแล้วนะคะ นี่ลูกพลับเราติดดอกติดลูกเต็มเลยนะคะทุกคน โอเค มีเยอะนะคะ ประมาณ10กว่าต้น แต่ว่าลูกพลัมเราอยู่ท้ายสุด เราจะไปหาลูกพลัม ลูกพลับจะเก็บได้ตอนช่วงประมาณเดือน10ช่วงหน้าออทัมนะคะ นี่นะคะ สวนลูกพลับเรา ลูกพลับเราปลูกไว้กินเองนะคะ เราไม่ได้ขาย ลูกพลัมด้วย มาดูลูกพลัมปีนี้ไม่ดกอ่ะ เสียใจอ่ะ ปีเนี้ยติดดอกเยอะมาก แต่ลูกแบบ โดนพายุอะไรพวกนี้เนาะเลยร่วงไปเยอะมากเลยนะคะ ก็เหลือแค่นี้เองทุกคนไม่เยอะไม่เยอะ
How to Ah, someone
โอ้ยเสียดายดู
bird. はいน่ารักน่ารักบี
โอ้ยนก ดูนกมากินก่อนพวกตูนแล้วอะ
โมโห
เสียดายอะ ลูกตั้งใหญ่ด้วย
บายบาย บายบาย
ว้าว โอ้ใหญ่มากอะทุกคนเท่าฝ่ามือตูนเลยอะ ดูความใหญ่เขา ปลอดสารนะคะ 100% เพราะเราปลูกกินเอง ปลูกเองไม่ใช้สารนะคะตามจริงต้องใช้นะ เพราะว่าแมลง เยอะ แต่สวนเราเน้นไม่ใช้สารบิวะก็เหมือนกันนะคะดูอุ้ยสวย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอะ
Because less fruit.
เพราะว่า ผลผลิตเขาน้อยเขาก็เลยได้ผลผลิตที่ใหญ่นะถ้าผลผลิตเขาเยอะก็จะไม่ได้ลูกใหญ่เท่านี้นะ ลูกใหญ่มากอะลูกใหญ่แบบ ราคาเท่าแบบ อันนี้ขายแบบเกรดพรีเมียมได้เลยอะลูกใหญ่เท่าเกรดพรีเมียมเลย โอ้โหใหญ่มากอะทุกคน อากุ้ง อากุ้งคะ อากุ้งคิเต้คิเต้
Huh?
ทุกคน คุณจะ เก็บจากด้านล่าง นี่ใหญ่อะใหญ่มากมากมากๆดูใหญ่ความใหญ่ของเขา แต่ผิวไม่ค่อยสวยนะ แต่ไม่เป็นไรไม่ ซีเรียส
Because we don't use chemical.
ใช่เราไม่ได้ใช้สารเคมีตูก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องผิวอะไรเลยนะ
But this winter I use for this virus. You should say
ใช่ใช่ใช่
me, this is disease.
อ๋อไอเนี้ยเป็นโรคนะคะยังไงก็ต้องใช้สารเคมีตอนหน้าหนาวไม่อย่างนั้นน่ะต้นตายแน่ถ้าไม่ใช้นะคะแต่ว่า ปีนี้เราไม่ได้ใช้ ว้าวเยอะเยอะเยอะ ใหญ่มากอ่ะ อิชาโดเหรอไหม
うん、大丈夫、大丈夫。
สวยมากอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
うん。
สวยมากสวยมาก ว้าวสวยมาก
Now you're in shadow นะ
สวยมาก
はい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 。
ว้าวใหญ่มากค่ะโอ้อิจฉากันไหมทุกคน มีผลไม้ให้กินทั้งฤดู ทุกฤดูว้าวอากุ
うん。オッケーไหม Stop นะ
มองมองมองนี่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 ใสนี่ทุกคน อุ้ยอุ้ยตุนเม็ก
You should eat.
ได้ใช่ไหม
うん。
มาเดี๋ยวจะลองกินให้ดูเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ใช้สารนะ เราก็เลยจะกินให้ดูเลย พันธุ์อะไรนะคะ What variety is it?
大石わせ。
โออิชิวาเซะนะ ดูทุกคน สีสวยมากอ่ะ
多分な。どう？
หวานฉ่ำมากอ่ะ
わ。
น้ำพุ่งเลย
うん。Good color. はい。I'll stop นะ。
No, not stop. You just take camera. อ่ะ เรามาเก็บต่อ
うん。
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเนาะ อร่อยกว่าซื้อซุปเปอร์อีก เพราะว่าเราเก็บแบบสุก 100% ได้ไหม It's
うん。
Can see or not? อิชิโอ้ยสวยมาก อันที่จริงอะตุนบอกว่าไม่เยอะใช่ไหมทุกคน เก็บไปเก็บมาก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะ เพราะว่าลูกมันใหญ่มากอะเก็บไปเก็บมาก็เยอะเลย ดูให้ดู เก็บแป๊บเดียวเองอะให้ดู เก็บแป๊บเดียว นี่ เต็มเลยเพราะลูกใหญ่
うん。
ดูสองลูกนี้ สองลูกนี้โอ้โหไอ้นี่สุกจัดเลยอะหลุดจากขั้วเลย
うん Can I
โอเค ให้
stop? はい。Smile.
นี่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันต่อ ด้าน
Wait, wait, wait.
นี่
Cannot stop.
ต่อ ว้าว มีความสุขจัง การเก็บผลไม้คือตูนมีความสุขมากอะ ลูกพลัมละ โอ้โห ใหญ่เท่าฝ่ามือตูนจริงทุกคน เหมือนลูกพีชเลย ใหญ่มาก โอเค
ฮะ
ให้ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่
Next เดี๋ยวก่อน
ได้หรอ
ได้ครับ
It's still yellow นะ
ไม่เป็นไร I want to eat sour sour.
Oh, it has damage.
ไม่เป็นไรครับ
Oh, backside have ajisai big one.
มาครับ I say please bring that one. โอเค ว้า สวยจัง ว้า
どう？
โอเคครับ
ダメージは？
No.
本当？うん。
ทุกคนคะ เห็นต้นสูงๆนั้นไหม สูงมากอ่ะ เกือบ40 ปี ผลให้ผลเยอะนะ แต่ว่าสูงเกิน ต้องปีนอ่ะ แล้วคงไม่ปีน เพราะว่ารอบที่แล้วอากิปีนต้นนี้ แล้วกิ่งหัก เพราะว่ามันเก่าจัดไง กิ่งหักเกือบร่วง ก็เลยไม่มีใครกล้าปีนแล้ว <laughs> ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวหน้าฤดูหนาวจะตัดกิ่งทิ้งแล้วนะคะ จะตัดต้นใหญ่นี้ทิ้ง Too much high ใช่ไหม
หืม
Too much high tree. ผลผลิตลูกพลัมที่เราเก็บได้วันนี้นะคะทุกคน ผิวอาจจะไม่ได้สวยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลย แล้วก็ไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรเนาะ ก็เลยไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่เรากินเองเนาะ ได้ประมาณ 5 กิโล แล้วลูกใหญ่แบบใหญ่สุดๆไปเลย ใหญ่เท่าฝ่ามือมีจริง ลูกพลัม
มาค่ะทุกคนมารีวิวกัน ตูนจะรีวิวแบบลูกที่สุกแบบ สุกฉ่ำแล้วก็มาเป็นลูกที่แบบปานกลางนะคะ ที่สุกปานกลาง แล้วก็ลูกที่ยังเหลืองอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงกันนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ตูนไม่ได้ชอบสุกจัดขนาดนั้นนะทุกคน ยังแข็งอยู่นะคะ ไปเพราะว่าสุกจัดอะเขาจะฉ่ำน้ำมากอะเดี๋ยวมือจะเปื้อนก่อน โอเค กรอบเปรี้ยว เปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่มาก ชอบมาก ตูนชอบแบบนี้มากๆ ตูนชอบกินเปรี้ยวแบบโอ้อร่อย เพราะผลไม้ญี่ปุ่นอ่ะ ส่วนใหญ่เลยคือจะหวานจัดมากๆมากๆตูนถึงชอบซูโมโมะมากนะคะซูโมโมะจะมีความเปรี้ยวเข้ามาผสมอะตูนเป็นคนชอบกินผลไม้เปรี้ยว ตูนจะชอบซูโมโมะ ชอบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่มีความเปรี้ยวเข้ามาผสมนะคะ แบบพวกบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ที่แบบเป็นพันธุ์เปรี้ยวๆเนาะ แล้วก็ มีมะม่วงที่ตอนมะม่วงญี่ปุ่นอะเวลาสุกอะก็คือจะหวานมาก แต่ว่าเวลาเขาตัดแต่งอะเขาจะเอาแบบลูกเล็กๆที่เขาผ่านการตัดแต่งออกมาขายเนาะ ตอนนั้นอะก็จะเป็นสวรรค์ของตูน เพราะว่าตูนจะมีมะม่วงดิบกินอะคืออร่อยมาก <laughs> ช่วงนั้นจะเป็นช่วงประมาณเมษานะคะ โอเค ส่วนลูกพลัมเนี่ยจะเป็นช่วงหลังบิวะ บิวะก็คือมิถุนา ส่วนพลัมมันจะเป็นช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ แต่พลัมช่วงเขาจะยาวหน่อย เพราะว่าเขามีหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์อะก็ เวลาออกลูกอะก็จะต่างกันนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างต้นฤดูก็จะประมาณกลางเดือนมิถุนา ชอบมากแบบเนี้ย ว่าอันนี้จะแบบระดับกลาง จะเนื้อไม่ฉ่ำมาก หวานอมเปรี้ยว อร่อย ส่วนใครที่รอวิดีโอ คลาสทดลองวันทดลองทำอาหารอะรออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตุนลงวิดีโอนี้ก่อน วิดีโอผลไม้ก่อนแล้วค่อยไป วิดีโอคลาสสอนอาหารเพราะยังตัดไม่เสร็จ ที่ทุกคนถามว่าตุนหายไปไหน หายไปนานจังเลยแต่ตุนมาอัปเดตนะคะ ช่วงนี้ตุนทำอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่ต้นปีมา ก็คือตุนเรียนจบคลาส Hello Work ใช่ไหมคะ ที่ cooperate กับ JICE ปุ๊บแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดือนมกราก็คือตูนอะไม่สบายทั้งเดือนเลยมกราไม่รู้เป็นไข้หวัดธรรมดาแต่ตูนอะเป็นคนถ้าเป็นไข้หรืออะไรพวกนี้ตูนจะเป็นแบบเป็นนานมากอะทุกคนที่ใครถ้าใครดูวิดีโอสวนสตรอเบอรี่จะมีวิดีโอหนึ่งที่ตูนเสียงแหบไปเลยอะนั่นอะคือตูนหายไปเพราะตูนรักษาเสียงตูนแหบแบบเกือบ2อาทิตย์ได้อะทุกคนตูนก็เลยต้องแบบหยุดการทำวิดีโอพวกนั้นแล้วเข้าเดือนกุมภาตูนไปไทยมานะคะ ทั้งเดือนเลย แต่ว่าตูนมีวิดีโอแค่วิดีโอเดียวที่ตูนโพสให้ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็ กลับมาเดือนมีนา กลับมาก็ไม่สบายอีก มีนาตูนเป็นไอ้นี้ทุกคนแขน ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ แขนซ้ายอ่ะ ตูนเป็นไอ้เนี่ย กล้ามเนื้ออักเสบอ่ะ ตอนนั้นน่ะก็คือกลับมา แขนอะชานิ้วชาแบบแทบจะกำมือไม่ได้เลยอะทุกคนแบบคือแบบเจ็บมากเจ็บคือหมอก็เลยให้ยามากิน10วันนะคะ ก็เริ่มหายแต่ก็ยังเป็นอยู่อะตูนเลยรู้สึกว่า มันน่าจะไม่ใช่ เกี่ยวกับตรงนี้ตูก็ไม่มั่นใจแล้วตูก็ไปหาหมออีกทีหมอก็ไม่เช็คไม่ตรวจอะไรตูนหมอก็ให้ยาเดิมมาตูก็เลยรู้สึกว่าตูนจะเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วช่วงนั้นตูนมีนัดตรวจ MRI แบบเกี่ยวกับ ทรวงอกพอดีมันเหมือนเป็นตรวจสุขภาพนั่นแหละปุ๊บแต่ตูนก็ไม่ได้พบปัญหาอะไรใดๆเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีอาการเจ็บแผลอยู่ที่นี้นะคะไปตรงเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยอะตอนทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าขยับมือได้ปกติแล้วอะไรพวกนี้แต่มันก็ยังมีอาการเจ็บ แป๊บอยู่อะแบบ ก็คิดว่าเนี่ยถ้าสมมติเนี่ยอย่างเงี้ยจะเจ็บแล้วอะตรง คิดว่าจะเปลี่ยนโรงพยาบาลไปหาหมอนะคะเพราะว่ามีพี่ปาพี่ที่เป็นลูกค้าบิวาตูนนะก็มีปัญหานี้เหมือนกันอะหมอทำการ พี่ปารู้สึกว่าเหมือนหมอช็อตไฟฟ้าตูก็เลยกะว่าจะไปให้เขาตรวจให้ละเอียดอะอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะที่ ประมาณนี้ แล้วมีนาก็ไม่สบายใช่ไหมทุกคนก็เนี่ยแหละปัญหาเนี่ยตูนก็เลยนั่งตัดวิดีโอนานๆไม่ได้เลยอะแบบคือนั่งตัดวิดีโอหรือทำอะไรแบบที่ใช้มือหรืออะไรพวกนั้นนานๆไม่ได้เลยมันจะรู้สึกเจ็บทันทีเลยอะทุกคนแบบมันเจ็บแบบเจ็บทรมานมากๆเลยอะกินยาแบบโอ้โหตูนกินยาเยอะมากอะ คือโอ้กินยาเยอะจริงๆอะวันละ9เม็ดอะทุกคนแบบอุ๊ยมันก็เลยรู้สึกว่าเราหายไปรักษาตัวดีกว่าทุกวันนี้ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่ 100% อะตูนยังรู้สึกว่าตูนยังแบบ แค่ 80% นะหายอะยังอีก 20% ตูนถึงบอกว่าตูนจะไปหาหมอโรงพยาบาลอื่นนะคะแล้วก็พอมาเดือนเมษาอ้าวได้งานพอดี ได้งานก็เลยเริ่มงานนะคะก็ดีสนุกดีทุกคนตอนนี้ก็เข้ามา2เดือนกว่าแล้วก็ happy คือ แผนกที่ทำคือทุกคนแบบไม่ toxic ทุกคนโอเคหมดเลยเช้าไปเย็นกลับก็ทำงานของตัวเองไปเนาะ ก็แล้วก็ตอนนี้ก็ขายของอย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอบิว่าแล้วก็จะมีขายผักด้วยนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆด้วย แล้วตุนมีคลาสสอนอาหารไทยด้วยปีนี้ประมาณ3คลาสแล้วที่ confirm ไป ใช่3คลาสที่ confirm ไปแต่ว่ายังมีคลาสที่4ที่ยังไม่ confirm นะคะแล้วก็มีปีหน้าอีก1คลาสที่ confirm แล้วนะ ปีหน้าก็คือก็ มันสืบเนื่องมาจากปีที่แล้วที่ตุนทำผลงานไว้ดีมากจน เข้าตาผู้ใหญ่ จนได้สอนคลาสที่จังหวัดโอกายาม่าก็คือเมืองคาซาโอกะที่ตุนอยู่แล้วก็ จังหวัด kagawa เมืองโอฮามะที่คุณแม่สามีอยู่ก็คือเข้าตาผู้ใหญ่คือ เพื่อนแม่เห็นรูปภาพที่คุณแม่ส่งไปให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆแม่เขามี connection เพราะว่าคุณแม่เป็น อดีตผอ.โรงเรียนอนุบาลแล้วก็เพื่อนแม่ก็จะเป็นอดีตผอ.กันทั้งนั้นเลยแล้วคือเขาก็อยากเรียนเขาก็มี connection เขาก็เลยจัดตั้งคลาสนี้ขึ้นมานะคะของเขตนี้ตุ๊กก็เลย โอเคได้รับโอกาสแล้วเราก็ทำเต็มที่นะคะเดี๋ยวไปดูในวันที่ทดลองนะเดี๋ยวตุนจะ ไอ้นี่อีกทีหนึ่ง คุยอีกทีหนึ่งก็คืองานตุนเยอะจริงๆทุกคนงาน <laughs> ราชงานหลวง งานเยอะมากอะพยายามหาเวลามาตัดวิดีโอให้ทุกคนดูอยู่นะคะอ๋อแล้วตุนมีเรียนด้วยตุนมีเรียนตอนนี้3คลาสต่ออาทิตย์นะคะ ก็แต่ว่าเดือนหน้าจะลดเหลือ2คลาสต่ออาทิตย์แล้วก็คือแบบแน่นเกิน <laughs> โอเค อันนี้แบบสุกนะคะมา ฝอยกันนานละมากินลูกพลัมแบบสุก ฉ่ำอันนี้หวานหวานอย่างเดียวเลย ให้ดู ฉ่ำมากหวาน ถ้าใครชอบกินลูกพลัมให้มาลองที่ญี่ปุ่นนะคะหลายสายพันธุ์มากๆมากๆชอบมากผมชอบกินพลัมพุนอะไรพวกแบบที่ผลไม้ที่เปรี้ยวๆมันอร่อย มันสดชื่น ตูนชอบกินมากกว่าพวกองุ่นนะองุ่นเขาจะมีแต่ความหวานอะแล้วตูนกินหวานมากไม่ได้อะหวานมากก็มันกินได้ไม่เรื่อยๆอะอร่อยมาก กินผลไม้ได้ทั้งวันเลยตูนอะโอเค ก็จบการรีวิวเท่านี้นะคะ เพราะว่าตุนกินไปประมาณ 5 ลูกแล้วอะ5 ลูกใหญ่นะ ใหญ่แบบนี้นะคะทุกคน ลูกประมาณเนี้ยอุ้ยที่ซูเปอร์แพงนะคะ ไซส์แบบพรีเมียมเลยลูกนะ5 ลูกนี้ก็น่าจะอุ้ยแพงอะประมาณ 500-600 เยนอะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะฤดูผลไม้ฤดูต่อไปถัดไปน่าจะเป็นฤดูของโมโมะก็คือพีชนะคะ แต่พีชอะตุนแพ้กลิ่นจริงๆ ถ้าใครติดตามตุนมานานแล้วอะจะรู้ว่าตุนแพ้กลิ่น แต่ตุนพาทุกคนไปแน่นอน เพราะตุนสัญญาไว้ปีที่แล้ว แต่ตุนพาไปแน่นอน แต่ตุนอาจจะไม่ได้กินให้ดูนะ เพราะตุนแพ้กลิ่นมากๆ ตุนจะให้คุณพ่อบ้านกินให้ดูนะคะ ทุกคน สัญญาแล้วเราทำแน่นอนนะคะ เพราะว่าเมืองโอกายาม่าที่ตุนอยู่จังหวัดโอกายาม่าที่ตุนอยู่อะสวนพีชเยอะมาก เพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องพีชนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปแน่นอน โอเคค่ะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ